สวัสดีครับ ส่งงานประมาณ2 ทุ่มนะครับ ที่ร้านฟิวชั่นแอร์ช่างยอดจอหอ ก็มาติดฝาท้ายไฟฟ้าให้นะครับ อันนี้ก็รู้จักกันมานานละ วันนี้ขึ้นมาโคราชก็มาติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้าตรงรุ่นให้ในปาเจโร่สปอร์ตของน้องยอดครับ รุ่นกลอนดูดบนปิดนุ่มปิดเงียบนะครับ ตอนนี้ติดตั้งเสร็จแล้วรีวิวกันครับ เปิดใช้งานจากรีโมทนะครับ กด unlock ค้างไว้ ฝาท้ายเปิดขึ้นอัตโนมัติ ให้เด็กมาเอาของมาเก็บหรือมาหยิบของให้นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บกด unlock ค้างไว้เช่นกัน ฝาท้ายก็จะปิดลงมา ตัวนี้ติดตั้งพร้อมเซ็นเซอร์เท้าด้วยนะครับ ปิดนุ่มปิดเงียบ ยังไม่เดินทางกดล็อกรถ ตำแหน่งที่2มือบีบเดิมครับ แค่บีบครับ ถอยหลังออกมารถปลดล็อก ฝาท้ายเปิดขึ้น เวลาปิดก็กดปิดครับ มีระบบกันหนีบนะฮะ ผมเอาตัวไปขวางไว้ ฝาท้ายก็ จะเปิดดีขึ้นใหม่ เซ็นเซอร์เท้าแม่นยำนะฮะ เดี๋ยวรอให้ตัดการทำงานก่อน ปิดประตูเรียบร้อยก่อน ปิดนุ่มปิดเงียบ เตะครับ ฝาท้ายก็เปิดขึ้นมานะครับ เตะปิด วิธีการเตะนะครับ สอดเท้าเข้าไปแล้วก็ดึงเท้าออกแบบนี้ครับ ง่ายๆนะครับ เปิดกันกระแทก สมมุติจะมีอะไรกีดขวางด้านหลังนะครับ มีแรงกระทำแรงขืนกับตัวฝาท้ายนะครับ ผมมือไว้ ฝาท้ายจะหยุดไม่ทำงานต่อนะครับ ลดความเสียหายที่เกิดขึ้นกับตัวรถ ผลักลงไปได้เลยครับ แบบนี้ ฝาท้ายตั้งความสูงได้นะครับ การตั้งความสูงก็คือตอนนี้โช้คเปิดสูงสุด เราอยากให้มันเตี้ยลง กดลงกลางลงมาครับก็กดลงมาก่อน ได้ระยะ สมมุติได้ระยะแบบนี้นะครับ ต้องการเปิดระยะนี้ แบบนี้นะครับ กดค้างปุ่มนี้ค้างไว้5วิจะมีเสียงปี๊ดแล้วค่อยปล่อยมือ มันจะ memory การตั้งค่าใหม่ไว้ให้ ครั้งต่อไปฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นเท่านี้ครับ นะฮะนี่ระยะที่เราตั้งใหม่ ถ้าจะกลับไปความสูงตามเดิมก็ดันขึ้นไปครับค่อยๆดันขึ้นไปนะครับ เราดึงลงมานิดนึงดันขึ้นไปให้สุดนะครับ แล้วก็ดึงลงมานิดนึงเพื่อไม่ให้โช้คเปิดสุดตลอดนะครับ แล้วกดค้างไว้5วิ โอเค ก็จะจำค่าใหม่ที่เราติดตั้งไปครับ ตำแหน่งในรถ สวิตช์ด้านหน้านะครับเปิดไฟกลางคืนจะมีไฟ เรืองแสงขึ้นมาให้แบบนี้นะครับสีส้ม กดเปิดได้เลยครับ ฝาท้ายก็เปิดขึ้นให้ กดปิด กรณีเดินทางนะครับ รถจะมีล็อกประตูอัตโนมัติ ล็อกรถแบบนี้นะครับ ฝาท้ายจะเปิดไม่ได้นะฮะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเปิด ฝาท้ายจากภายในรถนะครับตำแหน่งเกียร์ต้องอยู่เกียร์ P เท่านั้นนะฮะ ปลดล็อกรถแล้วก็เปิด ตัวนี้ ฝาท้ายจะเปิดขึ้นให้นะครับ แล้วก็ในกรณีที่รถสตาร์ทอยู่นะฮะหรือสถานะสวิตช์กุญแจ on เนี่ย เซ็นเซอร์เท้าจะถูกตัดการทำงาน เซ็นเซอร์เท้าจะทำงานเฉพาะตอนที่รถดับเท่านั้นนะครับ รถสตาร์ทอยู่ เตะไงก็ไม่ขึ้นนะครับ นี่ เพราะว่าเป็นระบบความปลอดภัยนะครับเพื่อป้องกันเวลารถวิ่งไปแล้วเจอสิ่งกีดขวางแล้วมัน เปิดขึ้นอัตโนมัตินะฮะ ขอบคุณช่างยอดครับ ก็มาเจอกันรอบ2รอบ3แล้ววันนี้ก็มาติดตั้งให้นะครับขอบคุณครับสนใจติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้านะครับตอนนี้ Promotion 15,000 บาทนะครับพร้อมเซ็นเซอร์เท้า สนใจติดต่อณเอกครับ 081 987 6286 Facebook Fanpage YouTube Channel Aek Racing Accessories ครับ ขอบคุณช่างยอด ขอบคุณครับ